Civic FK แต่งสไตล์ Supercar หล่อไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ โอ้โห แค่เบรกก็เกือบ หกแสน บาทแล้วครับเพื่อนๆ ฟังไม่ผิดครับเพื่อนๆนะฮะ แค่เบรกครับผมนะฮะ ก็ ห้าแสนแปดหมื่น บาทกับเบรกคาร์บอนเซรามิกครับผมรายละเอียด Civic FK คันนี้แต่งอะไรกันบ้างที่ Racespec ไปรับชมพร้อมกันครับผมบอกเลยคันนี้ใช้งบประมาณ แปดแสน ต้องยอมใจกับเจ้าของ Civic FK คันนี้จริงๆครับ เพราะว่าใจเขาได้มากครับ แต่งแบบฉีกๆแหวกๆ มาดูสำหรับไอเทมแรกก่อนเลยครับ บอกเลยว่าแค่จุดแรกก็ฉีกก็แหวกแล้วกับล้อ Forged Custom ครับ ดีไซน์ Supercar นะครับ ซึ่งได้ reference มาจาก Lamborghini Aventador เอส วี เจ ครับ ลูกค้าบอกว่าอยากได้ดีไซน์นี้เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วครับ ให้ทีมงานออกแบบดีไซน์ให้ใหม่หน่อยเพื่อ Honda Civic FK ของเขาให้มีคันเดียวในโลกครับผม เอ้าจัดไปซึ่งสำหรับดีไซน์นี้ครับ เรา milling ตรงขอบก้านให้มีกิมมิคมีลูกเล่นที่สวยงามมากขึ้น และโลโก้เราทำเป็นโลโก้ H แดงครับ เพื่อให้ติดตั้งใน Civic FK ออกมาแล้วเป็นล้อตรงรุ่นครับ ซึ่งสำหรับล้อ Forged Custom ทีมงาน Racespec เราคัดสรรมาให้ครับผมงานดีไซน์งานออกแบบงานสีงาน Finishing บอกเลยสวยงามลงตัวนะครับสำหรับล้อตัวนี้เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วครับ Offset Spec สำหรับ Civic FK โดยตรงครับ Fitment ออกมาสวยเป๊ะ โดยสำหรับมูลค่าล้อสั่งตัดแบบนี้ขนาด สิบเก้า นิ้วรวมออกแบบรวมว่าแบบรวมดีไซน์ทุกอย่าง หกหมื่นเก้าพัน บาทครับผม เมื่อธีมการแต่งคันนี้นะครับมาในสไตล์รถ Supercar ครับแน่นอนครับยางก็ต้องเป็นตัวท็อปสุดที่ Supercar เลือกใช้นั่นก็คือ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ครับผมยางสปอร์ตสมรรถนะสูงที่รถ Supercar รถยุโรปรถ High Performance เลือกใช้ครับซึ่งมูลค่ายางขอบ สิบเก้า สี่เส้นนะครับผมใช้งบประมาณ ห้าหมื่น บาทโดยประมาณ โอ้โห แค่ล้อยางก็ใช้งบประมาณแสนนิดๆแล้วนะครับเพื่อนๆ มาว่ากันที่ส่วนต่อไปนะก็คือโช้คอัพครับคันนี้ครับผมลูกค้าบอกว่าอยากได้โช้ค Performance ที่เน้น Street Use เน้นใช้งานทั่วไปก็จัดไปกับโช้ค Profender Fit C ครับโช้ค monotube ที่สามารถปรับสูงต่ำได้แบบสไลด์กระบอก ปรับนุ่มแข็งได้ สิบหก ระดับการออกแบบของโช้คตัวนี้นะครับเขาเน้น Performance การใช้งานโดยรวม เน้นการใช้งานแบบ Street Use ทั่วไป ไม่เน้นหนึบ ไม่เน้นกระด้าง ไม่เน้นแข็งมาก โช้คตัวนี้ถือว่าเหมาะสมกับการใช้งานมากๆ ที่สำคัญครับโช้คตัวนี้รับประกันยาวนาน สอง ปีครับผมมูลค่าโช้คตัวนี้ก็ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ ในส่วนต่อไปที่จะขาดไม่ได้เมื่อคุณโหลด Honda Civic แล้วนะครับ นั่นก็คือตัวปรับ camber หรือตัวปรับมุมองศาล้อหลังครับผม ซึ่งสำหรับคันนี้เลือกติดตั้งเป็นแบรนด์ Hardless ครับ เป็นแบรนด์อันดับหนึ่งที่นิยมติดตั้งใน Honda Civic และอีกหลาย ๆ รุ่นครับ มูลค่า แปด พันเก้าร้อย บาทครับเพื่อนๆ และก็ถึงเวลามาถึงไฮไลท์ของรถคันนี้ครับผมโอ้โหนั่นก็คือระบบเบรกครับผมไม่ใช่เบรกธรรมดาแต่เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิกครับซึ่งคันนี้ครับผมใช้เป็นเบรกคาร์บอนเซรามิก custom นะครับซึ่งเบรกตัวนี้เป็นเบรกติดรถของ Supercar ค่ายอเมริกันอย่าง Corvette Stingray ครับผมคาลิปเปอร์ด้านหน้า หก pot ด้านหลัง สี่ pot ครับผม rack จับจานหน้านะสามร้อยเก้าสิบ มิลจานหลัง สามร้อยแปดสิบ มิลครับผม full set ครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาท คันนี้สกรีนโลโก้เป็นโลโก้ Ferrari Brembo คาร์บอนเซรามิกด้วย โคตรสุดเอาไว้เลย ซึ่งหลายคนก็ต้องสงสัยนะครับว่าเบรก Corvette Stingray สามารถมาใส่ Honda Civic เอฟ ซี FK ได้ด้วยเหรอ โอ้โหไม่ใช่ปัญหาครับ เราทำการเอา hub เก่าออก เอา hub ใส่ใหม่ ขาเบรกเราทำการ custom ใหม่ที่เหลือเป็นของแท้ทั้งหมด ซึ่งเรื่องเบรกครับพี่ดิมและทีมงาน Racespec เราใส่ใจให้เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลย เพราะว่าเบรกจีนเบรกปลอม เอามาขายเป็นเบรกแท้กำลังระบาดในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นครับเรื่องเบรกเรื่องใหญ่ครับผม เท่านั้นยังไม่พอครับโอ้โหไฟเดิมมันก็ค่อนข้างจะสวยอยู่แล้วนะ แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไฟที่มันเป็นของสุดของ rare ของเทพจัดไปกับไฟหน้า เจ เอส Racing ครับผมมูลค่า สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม ซึ่งก็จะทำให้ไฟหน้าของ Civic FK คันนี้ดูหล่อดุดันมากขึ้นไปอีก step หนึ่งครับ เบ็ดเสร็จครับเพื่อนๆ คันนี้ใช้งบประมาณรวม แปดแสน บาท โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นธีมการตกแต่งนะฮะ Honda Civic ในคอนเซปต์ตกแต่งในสไตล์ Supercar ครับผม เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบการตกแต่งรถ หรือใช้ Honda Civic อยู่ หรือใช้รถรุ่นไหนอยู่ อยากจะได้คอนเซปต์คันนี้เป็นแนวทางก็แวะมาปรึกษาที่ Racespec ได้ หรือจะติดต่อตามช่องทางที่พี่ดิมทิ้งให้ไว้ครับ มองหาร้านแต่งรถที่ครบวงจรที่สุดร้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสินค้าและมาตรฐานการดูแลครับผม Racespec ครับผมเลี้ยวมาที่นี่หล่อกลับบ้านแบบนี้ทุกคันครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าเราไปเจอกันใหม่ คิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ สวัสดีครับ
I can't, can't stay away. I can't, can't stay away. I can't, can't stay away. Can't, can't, can't stay. Can't, can't stay, stay away. Can't stay away.